เขาพระปนดครับ ครับ ไม่รู้จะเรียกชื่อเล่นป่ะ ชื่อเนี่ย
จริงเลยครับ
ชื่อจริงเลย
ดูในนั้นชื่อจริงเลย
นี่งานนี้จะต่อยอด
อาจารย์จากวัดมังกร วัดเล่งนะยี่ครับ
สวัสดีครับ
พระรามเก้า
เราได้มาเจอที่อินเดีย
ร่วมกันครับ
ถ่ายรวมกันเลยไหมครับขอโอกาสครับเป็น
ไปอาจารย์ครับไปครั้งนั้นอาจารย์นเนกพาไปยังไม่เจออาจารย์ ถ่ายรูปอีกครั้งใช่ไหมถ่ายยัง
ครับเขาก็จะให้เรา
ไปอาจจะ
ไปถามว่าเราทำพินัยกรรมอะไรบ้าง แลกเปลี่ยนมีศรีลังกา มีไทย มีของทางทิเบตก็ถามเราบวชยังไงปลงอาบัติยังไง พูดถึงสิกขาบทแต่ละข้อ
จะไปยังอาจ ขอเมตตาจากพระอาจารย์ส่งพระนะครับพระวัดยานไปด้วยกันนะครับ ส่งตัวแทนด้วยนะครับ
มีกี่รูปที่ร่วมเดินทางมี9รูปครับ
9รูปมาวันนี้อีก2มาอีก3
รวมแล้วทั้งหมด3 เดือนหรือ2 เดือน
ทั้งหมด
เดือนหนึ่งครับ
1 เดือน
ครับเดือนหนึ่ง
อยู่ทางใต้15 วันครับ อยู่เซล่าโมนาสตี
รุ่นนี้เป็นถือเป็นรุ่นที่2เห็นว่าจะจัด5รุ่นก็เลย รุ่นสุดท้าย
คณะสงฆ์จีนมี2รูปเป็นตัวแทนที่จะไปร่วม exchange ครั้งนี้ด้วย
เขาไปนั่นวันนี้พาไปรุ่นนี้ก็ปูไข่
ดูหน้าท่านสิ
แสดงว่าเหลืออยู่อีก9อีก8โอเค8ตอนนี้มี12แล้วนะ12แล้วก็มีอาจารย์
ขอให้อยู่นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่า
มีทั้งหมดนี้แหละเดี๋ยวรวมไว้ที่เดียวเลย
ถวายบัตรอาหาร
โอ้โหโมเมนต์ไทยธรรมชาติที่ประเทศอินเดียมาร่วม
เป็นของโจรไม่ใช่เลยที่จะบอก
ใช่ย่ามเป็นของ
เป็นวันที่ 22 ของจริงอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะมาร่วมประชุม International Sangha Forum 2023 นะครับนี่ครับมีหมู่คณะจากวัดมังกรมาจากอเมริกาเมื่อวานนะดูแลมูลนิธิ
โอ้โหจ้องเจออาจารย์เนี่ย
กล้องนี่เป๊ะมาก
กล้องสุดยอด
Of our participants. Now next, I would like to call Venerable Phra Maha Amon Vit Yim Ken. Venerable, please, can you proceed? I will read while you are proceeding, okay?